ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ใครที่เข้ามาดูผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย จากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันลงคลิป Minecraft เนี่ยนะ ก็คือได้มาทำไอ้เน่แล้วก็เอาบล็อกใน Nether มาเผาแล้วก็มาทำเป็นพื้นแบบนี้ไง ก็สวยดีนะ แต่มันขาดความเป็นธรรมชาติหน่อย ปกติมันจะเป็นดินไง แล้วก็ผมก็ได้ทำแบบบ้านของเราโน่นอยู่ฝั่งโน้นเลย ประมาณสองหลังนะ แต่ยังไม่ทันได้ตกแต่งหรือเอาของเข้าไปไว้ข้างใน อันนี้ก็คือฟาร์ม sugar cane เรา เดี๋ยวเราทำการเก็บ sugar cane เราก่อน คือ มันไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ก็เก็บมาเถอะ เสียดายของนะ ไอช่วงที่เล่นแรกๆเนี่ย โอ้โห sugar cane นี่เราจำเป็นแบบมากที่สุดอะ อ๋อเดี๋ยวเราทำการซ่อมไอ้นี่ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเราทำการซ่อมพลั่วก่อนดีกว่า อ่าพลั่วเรา มันใกล้จะหมดแล้วด้วย เรามี mending นะอันนี้ mending โอเค ในนี้มีอ้อยเก็บมา เดี๋ยวเราทำการ craft เป็นกระดาษก่อน กระดาษกระดาษ โอเค craft มาให้หมด มันต้องใช้หลายชุดอยู่นะ เต็มกระเป๋าเราประมาณสองครั้ง สองกระเป๋าน่ะ ถึงมันจะอัพเต็มแบบซ่อมเต็มน่ะ โอเค เราทำแบบนี้ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย หนึ่งตัวสามารถแลกได้สิบหกก้อนนะ emerald นี่จำได้เลย โอเค แล้วก็เปลี่ยนอีกตัว ดูดิผมแลกมาแบบ มันจะเป็นตาแบบซื้อขายแบบเป็นสีแบบ diamond แล้วอะ ตัวนี้ด้วย อ่า อันนี้เป็น เอาไปอัพกับเบ็ดตกปลานะ ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรอันนี้ อันนี้คือ level max แล้วไง แบบเต็มทุกอย่าง ไม่ป้ายชื่อ มันน่าจะไม่เต็มนะผมว่า เฮ้ย เสียงซอมบี้ ตรงไหนวะ ไอซอมบี้จิ๋วอะ มินิซอมบี้ ไม่ใช่นะ ซอมบี้ตัวเล็กนั่นแหละ โอเค มันไม่เต็ม เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มทีหลัง ฟาร์ม sugar cane เดี๋ยวเราค่อยทำทีหลัง อ่า กระดาษที่เหลือ เอาเก็บไว้ในนี้ เก็บไปก่อน emerald ด้วย คือตอนนี้ emerald เราก็แบบมีเยอะมากแบบไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้แบบเอาฟักทองเรืองแสงไปแปะไว้กับตรงนี้ ก็ดูสวยอยู่นะ แต่ด้านบนยังไม่ทันได้ตกแต่งอะไรเลย เดี๋ยวเราทำการ เอ๊ะ อันนี้ผมอยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวเราทำการไปตัดไม้ดีกว่า คือไม้สีดำอันนี้มันเป็นไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กดำเปล่า น่าจะใช่นะ นี่ แต่ก่อนยังไม่ทันได้สร้าง สร้างแค่หมู่บ้านไง ก็คือตอนนี้เรามาทำเป็นแบบบ้านส่วนตัวแล้วแล้ว ตอนนี้ชุดเกราะเราก็เป็นชุดเกราะแบบ น่าจะคงทนมากกว่าเดิมแบบ ตีไม่ค่อยเข้านะ monster ตีไม่ค่อยเข้า จาก iron golem ตีเราแค่ครั้งเดียวเลือดเหลือครึ่ง แต่ตอนนี้มันตีเลือดเราลดประมาณ สามถึงสี่ แต่ตีครั้งแรกไปนี่ เราจะเลือดไม่ค่อยลดเยอะ แต่มันตีเราครั้งที่สองเลือดเราลดครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราทำการเอาเนื้อก่อน เออ เนื้อเราไปไหนวะ ลืม ไต่ขึ้นไปด้านบนฝั่งนู้นตกมาตายสามที ของไม่หายนะ ก็คือว่า แบบไงตายของไม่ตกอ่ะ มันจะเล่นง่ายขึ้น คือขี้เกียจไปเก็บของอ่ะ บางทีไปตายใน Nether สิ่งที่เราอัพมาทั้งหมดก็คือแบบหายเกลี้ยงหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นชั้นบนนะ ไม่มีอะไร อ่า เพชรตอนนี้เราก็มียี่สิบสอง ก็คือ diamond เป็นขยะเรียบร้อย เราไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องจะทำมันแล้วไง เดี๋ยวทำการเอาชุดเกราะมาก่อน คือมันจะมีวิธีการปั๊ม sugar cane แบบรวดเร็วนะ ก็คือว่าเราจะไปตั้งค่าตรงนี้ นี่ แล้วเราก็ลงมาปรับชั้นล่าง ปกติจะใช้ประมาณ หนึ่งพัน นะ แต่ หนึ่งพัน บอกเลยว่า lag มาก มันไม่ได้ lag แบบนี้นะ ก็คือว่าทั้ง เอ็น พี ซี ทั้ง Iron Golem แล้วก็ทั้ง sugar cane มันจะกระตุกอ่ะ คือเวลาเราจะอัดคลิปหรือทำอะไร คือไม่สมควรที่จะเปิดไว้ตลอดเวลาน่ะ จะเปิดไว้ตั้งแต่ช่วงที่เวลาเราต้องการ sugar cane เฉยๆอันนี้ คือไม่แนะนำให้เปิดตลอดเวลานะ คือเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้อ่ะแบบนี้ เห็นในคอมเมนต์นะ เขาบอกว่าต้องมาปรับไอ้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเราทำการขุดฟักทองตรงนี้มาก่อน จากเมื่อ part ที่แล้วที่ไปบุกรังโจรมา หนึ่งครั้ง แต่ตามจริงปกติมัน drop ตลอดเวลาน่ะ แทบจะ drop ตลอดเวลาเลยไอ้โจรเนี่ย เดี๋ยวทำการเก็บของ อ่า ธนูเราไม่รู้ว่าเอาไปไว้ไหนนะ จำไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวบ้านนี้ค่อยตกแต่งทีหลังนะ อันนี้คือไม่ได้ออกแบบไม่ได้เลย ทำมั่วๆ ทำมั่วๆแต่ออกมาดูดีเฉยเลย ไอ้นี่เหมือนกัน ทำมั่วๆก็ออกมาดูดี งงนะเนี่ย ไม้สีดำ ไม้โอ๊กสีดำอย่างงี้มันก็สวยดีดีนะ เดี๋ยวผมว่าไปหาม้าก่อนดีกว่าไหม คือตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเข้าสักเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้อัดตอนค่ำรถจะเยอะ แล้วก็เสียงรบกวนก็เยอะด้วย เดี๋ยวเราทำการหาม้า นี่อ่านม้าตรงนี้ เรามีหนึ่ง สอง มีทั้งหมดเก้าอัน เรามาหนึ่งอันแล้วก็เกาะม้าด้วย อ่า เกาะม้านี่ไง คืออันม้าเราหายรอบไหนเราก็มาเอาใหม่ก็ได้ คือมันค่อนข้างที่จะหาง่าย ง่ายมากเลย ไม่เหมือนแต่ก่อน หาโคตรยากอ่ะ อ่านมาแต่ละชิ้นต้องตกปลา ทั้งที่ต้องไปหาในปราสาททะเลทรายนะกว่าจะเจอได้แต่ละที อ่า ตรงนู้นยังไม่ได้ทำในจุดเกิดเรา อันที่มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ มันก็คือจุดเกิดของเรานั่นเอง ตอนแรกกะว่าจะมาทำจุดเกิดก่อน แต่ไปไปมามามาทำบ้านพวกนี้ก่อนเฉยเลย งงอะเนี่ย เตียงนอน โอเค เตียงนอนเราไม่ได้เอามาด้วย เอ่อ ม้า เอ้ย พอต้องการม้าไม่มีม้า งงนะเนี่ย ปกติทำบ้านขุดดินพวกนี้เจอแต่ม้าโคตรเยอะ แต่พอต้องการจริงๆไม่มีนะอันนี้ เฮ้ย นั่นหรือเปล่า อันนั้นมันวัวนะ ทำการฆ่าวัวก่อน เราไม่จำเป็นต้องไปเผาเนื้อด้วย เพราะว่า มันเผามาให้เราเรียบร้อย แกะเหมือนกัน ก็คือว่าดาบของเราแบบออกของที่มันติดไฟน่ะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอย่าง เฮ้ย damage ดาบบวกแปด ปกติดาบจะบวกแค่เจ็ด อ่า มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบ เพิ่มความแรงในการ เฮ้ย เพิ่มไม่ใช่ดิ เพิ่ม damage ดาบ ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะ คือจำได้ไปเล่นแบบอีกเซิร์ฟอื่นนะ แต่ปรับเป็นเล่นสร้างสรรค์อะแบบไปทดสอบสมุดไง ว่าสมุดนี้มันใช้ไงยังไง ไปเจออย่างหนึ่ง ลืมเฉยว่ามันต้องใช้ไงนะ ไอตัวเพิ่ม damage ดาบ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ หรือคิดไปเอง เดี๋ยวเราทำการไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราตามหาม้าฝั่งนู้นก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเลย วิ creeper แม่ ลงมาดิ ลงมา เรายืนตีนิ่งๆก็ได้นะ เพราะว่าดาบของเรามันตีแล้วมันกระเด็นไง สองครั้งก็น่าจะตาย เพราะว่าดาบของเรามันแรง จากที่ลองดูสังเกตนะ คือเวลาผมจะวางท็อตผมจะวางแบบเป็นระเบียบมากเลย ไม่วางแบบมั่วซั่วนะ จะวางแบบเป็นระเบียบมากๆเลย เวลาผมเล่น Minecraft ทีไรชอบทำให้มันมีระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างอะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ต้องเป็นระเบียบทุกอย่างอะ อ่า ฝั่งนู้น ไม่มีอะไรมีแต่วัว อันนี้ก็คือรังโจรนั่นเอง เราทำการฆ่าวัว ตี ตี ม้าไปไหนหมดวะเนี่ย เดี๋ยวเราทำการกินอาหารก่อน เพราะว่าอาหารตอนนี้เรามันลดแล้วด้วย เราต้องฆ่าแกะนะทุกคน ฆ่าแกะ แกะมันตีครั้งเดียวตายอยู่แล้วแหละ เฮ้ย ในนี้มันเป็น ถ้ำนั่นเอง เฮ้ย เราลงยังวะเนี่ย อ่า เอาไว้ทีหลัง คือตอนนี้ที่ลงถ้ำไม่ใช่ว่าไปหาเหล็ก หาทอง คือที่จะลงไปหานั่นก็คือฐานนั่นเอง เฮ้ย โอ้ ไหนๆก็มาแล้ว จัดการหน่อยละกัน คือมันเกิดได้ตลอดเวลาแหละจริงๆ ว่าแต่โล่เราเอามาปะเนี่ย โล่เราไม่ได้เอามา เอาจริงๆนะ เรายืนให้มันยิงเราก็ไม่เป็นไรหรอก แทบจะไม่เป็นไรเลยอะ ไม่สะทกสะท้านอะไรเราเลย คอสโบเราได้มาเปล่า อ่า ไม่ได้เลย อ่า ผมไปเห็นคลิปหนึ่งมาก็คือว่า เราต้องเอา คือหอยน่ะ กับหอกอ่ะ ซอมบี้มันจะถือพร้อมกันใช่ไหม มันจะมีตัวถือหอยกับถือหอกอ่ะ เราต้องไปฆ่าตัวถือหอย แล้วก็เอาหอยมาโยนให้กับตัวถือหอก ถึงเราจะได้หอกมา ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะอันนี้ คือเราต้องลองทำดูแบบ เราต้องหาหอยก่อนนะ เอาจริงๆ เอารองเท้าน้ำแข็งเหรอ รองเท้าน้ำแข็งก็ไม่ได้ดีอะไรตลอดไปหรอกนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงตัวถือหอย เจอแล้ว เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะ อ่า ตอนนี้เรามีหอยแล้ว แล้วทีนี้เราก็ต้องไปหาตัวที่มันถือหอกอะ เดี๋ยวเราทำการไปหาตัวที่มันถือหอกก่อน เดี๋ยวเราจะลองตามหาหอกดู ไม่รู้ว่ามันใช้การได้เหมือนในคลิปหรือเปล่านะที่ไปเห็นมาน่ะ แถวนี้ซอมบี้ถือหอกเยอะ มาดูกันว่าจะมีหรือเปล่า อยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันหมด อะไรก็ตามสิ่งที่ต้องการ แบบจะต้องการแบบจริงๆน่ะ มันไม่มีนะ พอเราไม่ต้องการเราแบบ เมินมันอะแบบไม่สนใจมันอะมันชอบมีอะ หมาเหมือนกัน ซอมบี้น้ำเหมือนกัน มันไปในหมดของมันวะ ตรงโน้นมีฟักทอง อ่า ฝั่งโน้น ไกลๆนู่น มันจะมีหมู่บ้านฝั่งโน้น เอ่อ มีเปล่า ไม่มี จาก creeper มาระเบิดบ้านเรายัง เรายังไม่ได้ซ่อมเลย อ่า เตียงนอนตรงนี้มี นู่น หมู่บ้าน เห็นไหม คือมันกดซูมไม่ได้ไง คือไม่ได้เล่น Minecraft ตัว Java ไง ก็คือมันซูมไม่ได้กด E เพื่อซูมมาแหละ ซอมบี้น้ำ อยู่ไหนเอ่ย เอ่อ ไม่มีเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหมืองแบบเหมืองเราอะแบบ เริ่มเกมเราเราเข้าเหมืองนี้เป็นอันดับแรกอะก็เลยมาทำทางลงแบบนี้ไว้ ชั้นล่างก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็คือว่าแบบเป็นทางโล่งๆแบบ สำหรับขุดหินเฉยๆนะไม่ได้มาหาแร่หาอะไร นี่จากที่ผมขุดไปก็เฮ้ย ขุดไปเยอะอยู่นะ ขุดไปเยอะอยู่ อืม ขึ้นดีกว่า ไม่มีอะไรนะทุกคนตรงนี้ คือที่มันเป็นน้ำแข็งตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะก็คือว่าใส่รองเท้าไปเดินเหยียบไงก็เลยเป็นแบบนั้น อ่า เดี๋ยวเราทำการใส่รองเท้า คือรองเท้านี้ ตกจากที่สูงไม่ค่อยเป็นไรนะดูนะ เลือดไม่ค่อยลด เดี๋ยวเราดูก่อน อ่า โอเค ใช่อยู่ ใช่อยู่ ทำฟาร์ม เอ็น พี ซี เป็นทำ อ่า ชาร์จสมุดเป็น อันนี้ก็ภูมิใจ แล้วหนึ่งก็คือว่าเพิ่งเริ่มทำไง เพิ่งหัดทำแบบ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยทำเลยนะ เจอหมู่บ้านเหรอ มีอย่างเดียวคือปล้นหมู่บ้านแค่นั้น ไม่เจออะไรเลย สิ่งที่พูดมาทั้งหมด ม้า ซอมบี้น้ำ ไม่เจอ ซอมบี้น้ำเหรอ เราเจอแต่เจอแบบที่ไม่ถือหอกอะ เจอแต่แบบตัวเปล่าๆอะ กับตัวที่ถือหอย อ่า หอยเราจะไม่ทิ้งนะ เราจะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำการดูอีกที อ่า ผมจำได้นะว่าผมเล่นแบบตัวเกมของอะไรนะวันนั้น คือแบบเราไม่จำเป็นต้อง แบบให้ตัวมันถือหอกอะ เราตีเอาตัวแบบซอมบี้ที่มันอยู่ในน้ำมันก็ยัง drop หอกอะ เพราะว่ามันน่าจะอัปเดตอะ เป็นที่อัปเดตแล้วแหละ แต่ก่อนมันเป็นแบบนั้นไง แต่ก่อนหมู่บ้านมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย นี่ อันนี้คือเป็นบ้านหิน ส่วนตรงนี้จะเป็นสาหร่ายแบบเยอะโคตรๆอะ แบบเยอะจัดอะ สาหร่าย อุ๊ย อ่ะ เอาหอยมา มันใช่ป่ะเนี่ย มันไม่ใช่มั้ง อุ๊ยจะตาย ตีแรงอยู่นะเนี่ย เราต้องล่อให้มันมาก่อนนะ คือไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า อ่า เฮ้ย จริงๆด้วยว่ะ เฮ้ย ทุกคน มันใช้ได้ผล เฮ้ย สุดยอดไปเลย ดูดิ เราได้หอกมาเต็ม เฮ้ย damage แปด โอเค เดี๋ยวทุกคนเราจะไปอัพเป็น mending กัน ผมจำได้นะว่าผมแลกสมุดไว้อยู่ ไม่รู้ว่าอัพกับ mending ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราทำการไปดูกัน สุดยอดไปเลย อยู่ดีก็ได้หอกมาเฉย ไม่ได้อะไร ได้เต็มด้วยนะ ปกติจะได้แค่เหลือนิดเดียว โอเค สุดยอดไปเลย ดีพอๆกันกับดาบเลย เอาจริงๆนะ เดี๋ยวเราทำการไปอัพสมุดกัน เออ มันจะมีให้อัพอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างนี่แหละ ที่จากไปดูจากไปศึกษามานะ แบบใน Google อะ ไปค้นหาเลย อ่า mending mending เอ้ย นี่ไง mending ไม่รู้ว่าอัพรวมกันได้หรือเปล่านะ อันนี้ด้วย อ่า น่าจะมีแค่นี้ เฮ้ย อันนี้ด้วย เดี๋ยวเราลองทำการดู ทำการตีรวมกับสมุดดูมันจะทำได้หรือเปล่า เฮ้ย mending ทำได้ อันนี้ก็ทำได้ โอเค เดี๋ยวเราอัพกันแค่นี้ก็คือว่าสองตัวนี้อัพอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวถ้าเรารู้ว่ามันต้องอัพยังไง อะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลังอีกนะ โอ้ ถ้ารู้แบบนี้ก็ทำไปนานแล้วนี่ เฮ้ย เปิดประตู โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำการทิ้งเนื้อเน่า ขนแกะ เดี๋ยวเราจะลองเทสดูว่าอันไหนตีแรงกว่ากันนะ มัน damage แปดเท่ากันนะทุกคน หรือว่าอาจจะเท่ากันวะ หรือว่าดาบจะดีกว่าด้วยซ้ำไป คือหอกมันสามารถโยนได้ไง เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมหอกมันโยนไม่ได้ เดี๋ยว ทำไมหอกเรามันโยนไม่ได้ นี่ มันตีได้อย่างเดียว อ้าว ถ้างั้น นี่มันโยนไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าทำไม ซะงั้น อ๋อ ไม่เป็นไร เราได้หอกมาแล้ว เราตามหาเสร็จหนึ่งอย่าง เหลืออีกแค่อย่างสุดท้าย นั่นก็คือม้านั่นเอง เออ มันน่าจะไม่ใช่อัพได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราต้องไปหาดูอีกทีใน Google นะ เราต้องไปศึกษามีก่อน โอเค ก็สำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ไว้ต่อ part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาตามหาม้า ก็ไปรอติดตามผมแล้วกัน